เออแล้วเจ้าของช่อง M.upsideDown นี่คือใครวะ
หมาบ้านมึงมั้งไอเหี้ย
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ และคนกำลังดูคลิปของช่อง M.upsideDown และเราจะชื่อคลิปแล้วก็รู้เลยว่าคลิปนี้ไม่ใช่ Terraria แต่จะเป็นคลิปแนะนำ ตัว เออผ่านมาประมาณ 30 คลิปแล้วเพิ่งมาแนะนำตัวเนี่ยนะ โอเค เราเริ่มกันเลยเพื่อจะไม่ให้เสียเวลา อะไรนะ มึงแนะนำตัวเลยเหรอ มึงไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอ โอ้ยพูดไปเถอะ เขาเข้ามาดูการแนะนำตัว มึงเดี๋ยวคนดูตั้งตัวไม่ทัน เออไม่เป็นไรหรอกผ่านมาครึ่งนาทีแล้วเนี่ยเอางั้นเลยเหรอ เออเออก็ได้ก็ได้ สวัสดีครับผมชื่อโมครับ ชื่อจริงเนี่ยผมชื่อวาลิศส่วนที่มาของชื่อเล่นนั่นก็คือชื่อโมเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าพ่อผมเนี่ยเป็นครูสอนเคมีนะครับ แต่ตอนเนี้ยท่านเสียไปแล้วนะ ก็คือในวิชาเคมีเนี่ยมันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งอะที่มันขึ้นต้นด้วยโม ซึ่งมันก็คือโมเลกุล ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าพ่อหรือแม่ผมเนี่ยมันรู้สึกว่าชื่อมันยาวเกินก็เลยตัดเหลือแค่คำว่าโม ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมก็จำได้อยู่ว่าพ่อแม่ผมเนี่ยเรียกผมว่าโมเลกุลบ้างเรียกโมบ้าง แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เรียกโมเลกุลแล้วณตอนนี้ผมอายุ 15 ปี ปีนี้ก็ 16 ครับ ผมเกิดวันที่ 6 สิงหาคมครับ อีกไกลเลย ผมเป็นคนภาคอีสานครับ แล้วผมก็ชอบกินส้มตำด้วย ส่วนเรื่องความสูงน่ะเหรอ <laughs> 156 แม่งเตี้ยโอเคเราฟังที่มาของชื่อช่องเลยดีกว่า ซึ่ง M เนี่ยก็เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเป็นชื่อย่อของชื่อผมนะครับ ส่วนในคำว่า upside down เนี่ยมาจากไหน คือต้องบอกกันว่า upside down เนี่ยถ้าแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันจะแปลว่ากลับหัวครับ คือก็น่าจะมีบางคนรู้แหละว่า M เวลากลับหัวเนี่ยมันจะกลายเป็น W ซึ่ง W เนี่ยมันก็บังเอิญไปตรงกับชื่อจริงของผมอีกนั่นก็คือวาลิต แล้วผมนะก็เลยเอา M มารวมกับคำว่า upside down ก็เลยออกมาเป็นชื่อช่อง A upside down ที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละครับ ผมชอบวาดรูปครับ ผมเป็นเด็กศิลป์และผมก็วาดรูปค่อนข้างเก่งด้วย อย่าอวยได้ปะมึงยังวาดตามไม่เท่ากันเลย คือทั้งปกช่องโปรไฟล์แอนิเมชันในช็อตอีโมจิใน Discord แม้แต่ไอตัวที่กำลังนั่งโง่ๆอย่างเงี้ยผมก็วาดเองหมดเลยครับ คือวาดด้วยนิ้วนั่นแหละ ไม่ได้ใช้ปากกาอะไรเลยคืองานผมก็ไม่ได้เทพเลยขนาดนั้นหรอก ส่วนในเรื่องช่องเนี่ยผมเพิ่งเปิดช่องมาได้แค่ 4 กันยายนปีที่แล้วเอง หรือว่า4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยผมใช้คำบรรยายครับเพราะว่าผมไม่กล้าใช้เสียง เพิ่งจะมาเริ่มใช้เสียงตอนไม่ถึง1เดือนอะประมาณ 3 สัปดาห์ ซึ่ง channel เนี้ยมันไม่ใช่ channel ที่ผมทำครั้งแรกครับ ยังมี channel อีก channel หนึ่งที่ผมได้ทำไว้ประมาณน่าจะป.4 ป.5 เนี่ยแหละ ซึ่งช่วงนั้นอะ กูตัดต่อไม่เป็น ซึ่งช่วงนั้นอะผมลงเกม Plants vs Zombies 2 โอ้ยเหี้ย นึกถึงแล้วขำกูอายว่ะ ซึ่งด้วยความที่อยากใส่เพลงประกอบแต่ตัดต่อไม่เป็นอะคือในช่วงนั้นอะผมจะมีไอ้2เครื่องอะ ผมใช้แท็บเล็ตในการอัดเกม แล้วก็ ใช้โทรศัพท์ ธรรมดาแหละ ใช้เล่นอะไรไม่รู้ รู้ปะผมทำไง คือผมใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึง เปิดเพลง <laughs> ประกอบ แล้วก็อัดเกมเพื่อให้แบบยังไงดีอะให้เหมือนแบบเราใส่เพลงประกอบอะคลิปจะได้แบบดูไม่ธรรมดา คือผมไปเห็นแบบคลิปคนอื่นไง เห็นใส่เพลงประกอบก็แบบเอออยากทำบ้างแต่กูตัดต่อไม่เป็น ผมก็เลยทำอย่างนั้นแหละ แล้วผมก็เอาคลิปที่ผมอัดเสร็จเนี่ย ลง YouTube ไปเลยครับ คือปกคลิปก็ไม่ใส่ คำอธิบายใต้คลิปก็ไม่ใส่ กูทำอะไรลงไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย ตัววันนี้ช่องก็ยังไม่หายไปไหนนะครับ ยังอยู่ใน YouTube เลย ผมยัง search เจออยู่เลยเนี่ย โอเค ผมไม่อยากพูดถึงช่องเก่า ได้โปรดอย่าไปขุดช่อง ให้มันเจอนะ อย่านะ พูดถึงสีที่ชอบเนี่ย ผมชอบสีฟ้าครับ แน่นอนล่ะ ทั้งมาสคอตแล้วก็ โอ้ทุกอย่างเป็นสีฟ้าหมดเลย ชอบแทบทุกโทนของสีฟ้าเลยครับ ไอ้เหี้ยนกมึงหยุดร้อง จะมาทำอ่อมไม่เห็นแต่สีฟ้าที่ชอบที่สุดจะเป็นแบบสีแบบแนวพาสเทลอะ
พี่ครับ พี่กลัวสัตว์อะไรบ้าง
ผมเกลียดแมงมุม อย่าเข้ามาอย่าเอาเข้ามาใกล้กู อย่านะ อย่า โดยเฉพาะแมงมุมพันธุ์ขายาวบ้านอะผมรู้แล้วว่ามันไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่มีพิษ แต่มันขายาว สยองน้องอาจจะมีประโยชน์ด้วยซ้ำครับ แต่ถ้าผมเจอแล้วเราก็
การในปั๊มอยู่ๆเนี่ยสังเกตเห็นแมงมุมเนี่ยก็เลยเกิดอาการสติแตกคว้าไฟแช็กมาจุดไฟเพื่อที่จะฆ่าแมง
สองช่องที่ผมชอบดูเนี่ย ถ้าเป็นแบบสายแบบนักวาดเนี่ย ผมก็จะชอบดูช่องทีนมูครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตีนหมูนะ ไม่ใช่ตีนหมูนะทีนมูครับ ชอบดู ผมชอบดูเขามาก ถ้าเป็นช่องเกี่ยวกับเกม Terraria เนี่ย ผมก็ชอบช่องนี้เลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวกูมาไงเนี่ย ผมชอบช่องนี้มาก เขาเป็นหนี้บุญคุณผมจริงๆอ่ะ เพราะว่าช่องนายสิ้นคิดเนี่ยแหละครับ คือช่องเป็นแรงบันดาลใจที่ผมมาทำ YouTube ก็ช่องเขาก็ทำเกี่ยวกับเกม Terraria เนี่ยนะครับ เขาแบบทั้งเล่นทั้งสอนผู้เล่นใหม่ คือช่องคุณภาพจริงอ่ะ ผมโปรโมทให้ฟรีเลย ถ้านายสิ้นคิดดูผมอยู่นะครับ ขอบคุณ และถ้าคุณอยากถามอะไรอีกก็มาแจ้งเลย Discord เป็นดิสที่มีหลายช่องให้คนเลือกคุย แอดมิน friendly ทุกคน friendly หมดสำหรับคนที่อยากถามเพิ่มเติมเข้ามาเลย ช่อง Q&A ได้โปรดครับ เข้ามาพิมพ์เถอะ ร้างเป็นเดือนแล้วช่องนั้นอะช่อง Q&A อะคือไม่มีอะไรจะถามกันเลยได้ไง ถึงคนจะไม่ได้เข้าไปในดิสด้วยจุดประสงค์ Q&A ก็มีอีกช่องหนึ่งอีกมากมาย มีทั้งพูดคุย มีทั้งเล่าเรื่องผี มีทั้งบน มีช่องพูดคุยสลับเกมมากมาย มีแต่กิจกรรมให้สนุกเล็กๆน้อยๆด้วยนะ วิธีจอย Discord ก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่คุณกดลิงก์ใต้คลิปเข้าของกูซะ